โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Ganesha Go นะครับไป ประเดิมเป็นเกมที่2นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 3,000 นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่มไป bet สัก 60 เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับไปจัดไปครับท่านผู้ชม auto 30 รอบนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Jungle Delight นะครับมาลองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เกมที่ผมเลือกมาเล่นวันนี้ก็เป็นเกมเก่าของค่าย PG หมดเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ AW8 นะครับ ค่ายนี้บอกเลยว่ามีครบจบที่ค่ายเดียวแน่นอนนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ฝาก 100 รับ 200 นะครับ แล้วก็คืนยอดเสียให้ทุกวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาฝากถอนเงินเข้าช้านะครับ ก็สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับ ค่ายนี้ฝากถอนได้ทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปตามกันได้นะครับ มาลุยต่อเลยนะครับ วันนี้ก็ขอมาย้ำเกมเก่าบ้างแล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะแตกดีนะครับท่านผู้ชม ดูซิว่าทุน 3,000 นี้ผมจะเอาออกไปเท่าไหร่นะครับ เอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับ เอาจริงๆแล้วเกมนี้คือเล่นไม่ยากนะครับท่านผู้ชมใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ แค่ scatter ลง 3 ตัวก็สามารถได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้แล้วนะครับ มารอบนี้ขอกำไรสักเท่านึงของทุนแล้วกันนะครับจัดไปครับท่านผู้ชมมา หมุนฟรี 12 รอบนะครับ ได้ลุ้นเข้าไวแบบนี้ดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่านะ บางทีมันก็ไม่แน่นะครับ ค่าย PG บอกเลยว่าเป็นประจำนะครับท่านผู้ชม บางทีได้ลุ้นเข้าฟรีไวก็จริงนะครับ มันไม่ค่อยจ่ายนะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผมว่า bet 60 นี้จะสามารถทำกำไรให้ผมได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้เวลาได้ลุ้นเข้าฟรีต้องสะสมตัวไว้ให้ครบ 3 ช่องนะครับ แล้วก็จะเพิ่มต่อคูณให้นะครับ โอเคสวยเข้าลาย J ครับท่านผู้ชมมา จัดไปครับ ดอกนี้คูณ 6 นะครับ ดูซิว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ โอ้โห บอกเพิ่มอีก 2,300 นะครับ ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่ 4 รอบนะครับ ขึ้นมาสัก 5,000 ก็โอเคนะท่านผู้ชม ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้โอกาสหมุนฟรีเหลือที่ 3 รอบสุดท้ายนะครับ มา โอ้โห ดอกนี้แม่งได้ว่ะท่านผู้ชมได้มา 2,400 นะครับ ตอนนี้ผมได้วินมาประมาณ 4,700 แล้วนะครับ ขาดแค่นิดเดียวนะ จะขึ้นมา 5,000 นะครับ มา รุ้นรอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น 10 แล้วนะครับ จะได้หรือเปล่า โอ้โห แม่งไม่ถึงว่ะท่านผู้ชม มารวมยอดครับผม รอบนี้ก็ได้มาที่ 4,800 นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พอไปต่อได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาสัก bet 90 แล้วกัน น่าจะไม่เยอะไปนะ เล่นห้าวมากกว่านี้ก็เดี๋ยวกลัวจะไม่รอดนะครับ <laughs> เฮ้ย เชี่ย โอ้โหท่านผู้ชม เปลี่ยน bet ปุ๊บ ได้ลุ้นเข้าฟรีปั๊บนะครับ มารอบนี้ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ บอกเลยว่าถ้ารอบนี้แตกหมื่นนี่ผมเลิกเลยนะท่านผู้ชม อุ้ยดอกนี้แม่งได้ว่ะ แม่งได้ว่ะ โอ้โห คูณ4ครับผมมาได้มาที่ 6,672 บาทนะครับ ตอนนี้หมุนฟรียังเหลือ 7 รอบนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยดอกนี้แม่งได้ว่ะท่านผู้ชม มา เหลือที่2รอบสุดท้ายนะครับ ดูซิว่าจะว่าวหรือเปล่านะ มา ขอหนักๆหน่อยเพื่อน โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ 8,700 นะครับ มาเดี๋ยวขอปาดเศษสักหน่อยแล้วกัน ตอนนี้มีเศษประมาณ 150 กว่าบาทนะครับ เศษหมดก็เลิกครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามาเท่าไหร่วะ <laughs> เอาทุนเข้ามา 3,000 นะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ 12,000 เนาะท่านผู้ชมพอแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้กำไรนะครับ ไม่ขาดทุนก็พอนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หลายๆเกมมันเล่นยากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ